กินผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
ผู้หญิงทำมาหากินวันนี้ ขอรวมเอาพ่อค้าแม่ขายที่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ในเรื่องการแต่งตัว แต่งยังไงให้โลกจำแต่งแล้วเพิ่มยอดขายโอ้ยไปฟังเรื่องราวกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะสี่เจ๊อยู่ตรงนี้นี่คือรายการผู้หญิงทำมาหากิน เจ๊แหม่มเจ๊ไฮเจ๊สุเจ๊ตั๊ก
เดี๋ยวที่อะไรใครเจ๊ ไม่มีนะ
คุณแม่ขาต้องเรียกคุณสุ คุณตั๊กคุณไฮค่ะ ให้เกียรติสูตรพวกเราด้วยนะคะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้เขาก็ใส่สูทเหมือนกันนี่แขกของเราไม่ไก่กานะจ๊ะ
ต้องเรียกเขาคุณด้วยป่ะ
ก็ต้องเรียกเขาคุณนะทุกคนเรียกเขาคุณนะขอเรียนเชิญ คุณสังวาน
สวัสดีค่ะท่านสวัสดีค่ะ
คุณสังวานอยู่กลางค่ะ
ใส่สูทแบบนี้ทายสิคะว่าเขาทำธุรกิจอะไร
ต้องเกี่ยวกับราชการเนี่ย
ในแบงค์ในแบงค์อ่ะน้องในแบงค์
ฉันเอาทนายอ่ะ
ทนายอ่ะอายอ่ะอายอะไร
นายธนาคาร
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
คุณสังวานทำอะไรคะ
อะไร
ไม่ใช่ด้วยทำมากี่ปี
พ่อค้าปลากิมไข่เต่าเนี่ยครับ
แล้วใส่สูทเพื่อ
คนก็อยากแต่งตัวดีเนาะเดี๋ยว
เอาหน้าตาธุรกิจของคุณสังวานมาดูหน่อยสิเชิญค่ะ เชิญออฟฟิศคุณค่ะ
จริงเหรอ คลาสสิกอ่ะ ทำไมต้องใส่สูทนะจ๊ะเวลาขายให้กิมไข่เต่า
มันจะขายดีกว่าเราไม่ใส่ครับแต่ก่อนผมก็ไม่ใส่แต่ พอเราใส่มันจะขายดีขึ้น ดีกว่าครึ่งก็ครึ่งเลยอ่ะ
จริงเหรอพี่
เอาคนเดินไปเห็นผ่านเขามองดูอ่ะ ค้าปลากิมไงหล่อจังวะ เขากลับมาซื้อผมเอาเขาว่า
ขายมากี่ปีแล้วคะคุณสังวาน
ผมขายตั้งอายุผม18 ปีอ่ะ
อ๋อแล้วใส่สูทตั้งแต่เมื่อไหร่
จนบัดนี้
เดี๋ยวใส่สูทด้วยเหรอ
ไม่ใส่สูทผมใส่มาประมาณ20 ปีเนี่ย
เดิมทีไม่ได้ใส่สูทนะคุณผู้ชมขาก็ใส่เสื้อผ้าธรรมดาทั่วไปนี่แหละ แต่รู้สึกว่ามันขายไม่ดี
แบบมันพูดสมัยก่อนผมขายถ้วยละ2 บาทเนาะผมหาบขายเนี่ย
อ๋อใช้หา
ใช้หาบผม แล้วก็มาเป็นรถเข็น แล้วก็มาเป็นซาเล้ง พอผมมีซาเล้งผมก็ ใส่สูท มันจะไม่ร้อนเท่าไหร่
มันมายังไงทำไมถึงเอะใจคิดใส่สูททำไมไม่ใส่อย่างอื่น
พี่ไม่ได้ไอเดียมาจากไหนการใส่สูทอ่ะ
ผมลองนึกๆดูว่าถ้าเราใส่ลองธรรมดาแต่ก่อนใส่แต่ข้างใน
ใส่แต่เชิ้ต
แต่เชิ้ตแต่ผมคล้ายๆอยู่ แล้วว่าพี่ทำไมไม่ใส่สูทซะเลยพวกเราถ้าใส่
จัดให้
เลยใส่ลองดูไง
ลองใส่ดู
แล้วมันไม่ร้อนหรอพ่อคุณ
มัน มันไขทุกวันทุกวันมันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เพราะว่ามันกินก็ที่เขาตัดให้มันซับข้างในจะไม่ค่อยมี
ไม่ซับใน
ไม่ซับในซับแต่อ๋อซับแต่แขน
แต่แขนข้างหลัง
เคยมีลูกค้าเข้าใจว่าเราเป็นผู้บริหารมายืนกินไข่เต่าร้านคนอื่นไหม
มีครับ บางคนเขาไม่รู้นะผมขึ้นโรงพักไปเข้าห้องน้ำไอ้สารวัตรยกมือไหว้ผมเอาเขาไม่รู้ว่าผมเป็นใครอะแต่ที่สุดเขาก็ไม่รู้เนาะ
สูตรมีเยอะไหมมีกี่ตัว
27 ชุด27 ชุด
เอาจัดมา
วันนี้หน่อย
ให้พวกเรา
ไม่เอามาหมดนะ
วี
หลากสีสันด้วยนะ
ที่ลงสีเหลือง
สูตรเยอะกว่านักร้องวงหนูอีกนะ เน็กไท
เน็กไทเป็นร้อยๆเลยผม
ของแบรนด์เนมด้วยนะ
พวกเฮียเขาให้ผมไง
อ้าว
เพราะว่าพ่อค้า
แต่พี่สังวานลงทุนซื้อเน็กไทของตัวเองในชีวิตหนึ่งเส้นในวาระอะไรคะ
มันในไปรับลูก
แม่
ลูกรับปริญญาไง
ลูกรับปริญญา
เส้นนี้แต่ว่ามันนานแล้วมันหายไปไหน ลูกผมได้30 ปีแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อซื้อเท่าไหร่เน็กไทอ่ะ
เขาขาย500โอ้แพงขนาดตอนนั้น500โคตรแพงเลยเพราะว่า ในห้างผมไม่กล้าเข้า
ครั้งหนึ่งในชีวิตลูกชายรับปริญญาพ่อก็เลยซื้อเน็กไทเอง500ต่อเหลือ300
คุณลุงสังวานขายปลากิมไข่เต่าส่งลูกเรียนจบปริญญาเลย
ครับผม
เก่งมาก
เก่ง
ชื่นใจอ่ะชื่นใจอ่ะ
จริงๆต้องบอกว่าคุณลุงสังวานเนี่ยไม่ได้ใส่สูตรเพื่อเรียกร้องให้ลูกค้าสนใจอย่างเดียวแต่ขนมแก confirm ว่าอร่อย
ชิมแล้วเป็นไงคะ
อร่อยมากค่ะคุณแม่
แม่ชิมยังวันนี้
ยังไม่ได้ชิม
ให้คุณแม่ชิมด้วย
หวานเค็มๆอร่อยและไม่หวานมาก
วันหนึ่งกี่หม้อวันหนึ่งกี่หม้อ
ขายแค่สองหม้อ
สองหม้อนี่แหละหมดค่ำเลย
หลังจากออกรายการผู้หญิงทำมาหากินไปแล้วพี่สังวานโด่งดังเป็นพลุแตกเลยลูกค้ามาจากทั่วสารทิศมาขอเรียนไปทำขายเองก็มีแต่ไม่มีใครยอมใส่สูทเหมือนแกเลยนะคะแหมก็มันร้อนเนี่ยเนาะใครจะไปทนได้แล้วก็มาถึงแม่ค้าแสนเก๋จากเมืองโคราชเจ๊ไพแห่งร้านผัดไทยเงาะป่ารายนี้มาแปลกค่ะคุณผู้ชมแปลกจนได้สามีฝรั่งจะเป็นยังไงไปชม
1,500 1,500อันนี้ไอ 2,000อันนี้ยูติดเดี๋ยวชื่ออะไรวะ อันนี้ของเขา
โอ้แมวสีดำ
เดี๋ยวนะอันนี้ของเขา
sorry ฝรั่งรักมากมาก
ไอตัวอื่นไม่เท่าไหร่พี่ไพแต่ไอตัวเนี้ยเป็นด้วงมากเลย จริงๆแล้วพี่ไพกับคุณจรเจอกันในบาร์จริงๆ
ใช่ค่ะ ไปทำงานบาร์
เมื่อกี้พี่ไพเมื่อกี้ที่เราจำลองเหตุการณ์น่ะนั่นคือเหตุการณ์จริงเลย
จริงทุกอย่าง
เหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนมากค่ะ
พี่ไพเจอกับจอนนานหรือยังคะ
15 ปีที่แล้ว ค่ะ
ตอนนั้น
เจอกันยังไงพี่ไพ
ตอนนั้นแกทำเรือยอชต์แกมีเรือยอชต์อยู่ที่ภูเก็ตเนาะแกขี่มอไซค์ผ่านหน้าบาร์ไอเราก็ความเป็นเด็กบาร์ก็เพิ่งขึ้นไปทำงานใหม่ๆ เราก็ตะโกน
ฮัลโหล
Hello welcome
ฝรั่งพอเห็นปุ๊บแก พอเสร็จปุ๊บแกก็เข้าไปนั่งในบาร์อุ้ยมารยาเราไหนๆจะได้เงินเลี้ยงลูกเราก็นั่งเลยเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาอย่างเงี้ย ไอเราเลิกแล้วเราปล่อยมือลงแกยังยึด พอตัดให้แกเสร็จอันนี้ค่าของมันจะ 460 บาท แล้วแกก็แบงค์พันจ่าย พอจ่ายเสร็จปุ๊บ 60 ยื่นให้หนูอ่ะแล้ว 500 ให้อุ๋ยอ่ะ ติ๊บอ่ะ พอคล่อมมอไซค์ควับอุ้ยแล้วก็บอกฮัลโหลแล้วก็ อย่างนี้เลย แกก็
เฮ้ย
พอขึ้นเสร็จแกก็โอเคสักพักเราก็จุ๊บที่ปากแกเบาๆนั่น แกหันปุ๊บรูดซิปขึ้นมาควักให้ 2,000 ควักให้ 2,000
เลยว่าทีเด็ดอยู่ตรงนี้มาอยู่โคราชแล้วก็ขายผัดไทยนี่เป็นที่มาที่ต้องการแต่งตัวเป็นเจ้าเงาะแบบนี้ทุกวันนี้ย้ายมาหมดแล้วไม่ใช่แค่มัดใจผัวเรื่องความแซ่บเท่านั้นผัดไทยแม่ก็แซ่บเช่นเดียวกันเด็กๆยกมา
เจ๊ไพจ๋าเห็นด้านหน้าเยอะแยะมากมาย
มี
ผัดไทยอะไรบ้าง
อันนี้คือเมนูหลักเนาะผัดไทยเงาะป่า
อันนี้เหรอจ๊ะ
ผัดไทยเงาะป่านี่ส่วนนี้
คือ
ผัดไทยรจนา
ผัดไทยรจนาแต่งชุดนี้ตลอดคนไม่คิดว่าเราบ้าเหรอคะ
ก็ช่างเขาชี้คิดไงก็ช่างเขาเราทำเรามีความสุข
แต่งทุกวันไหมคะ
จะเฉพาะวันพฤหัสจะเลือกแค่วันครู
อ๋อวันครูแล้วยอดขายดีไหมคะ
ถามว่ายอดขายดีไหมเนาะยังมันไม่ได้เลยกับวันละ3-4 พัน
พี่ไพขายจานเท่าไหร่คะ
40 บาทค่ะ
40 บาทใส่กุ้งเยอะไหมอ่ะ
กุ้งจะอยู่ประมาณ5 หรือ 6 ตัวเนี่ยใส่เนี่ยนะ
ให้เยอะ
ค่ะ5 หรือ 6 ตัวค่ะ
ใช่เห็นบอกว่าคุณจรช่วยทุกอย่างด้วยนะในร้านช่วยเสิร์ฟช่วยเสิร์ฟ
มีราดหน้าด้วยนี่
มีตามสั่งค่ะไม่ใช่ว่ามีเมนูแค่นี้นะ
อ๋อมีตามสั่ง
ค่ะจะเป็นเมนูตามสั่งแต่ว่าส่วนมากขึ้นชื่อจะเป็นพวกผัดไทยผัดซีอิ๊วราดหน้า
เอางี้ถ้าไม่มีจรชีวิตพี่ไพจะเป็นยังไง
ทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยโทมิผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นพื้นสะอาดหอม
เอางี้ถ้าไม่มีจรชีวิตพี่ไพจะเป็นยังไง
มัน
พี่ไพ
อยากเนาะ
เคยบอกรักคุณจอยไหม
ทำไมอ่ะ
แต่มันก็มีเดินแกเดินหลงทางเนาะแกเดินทางพิษ
มีบ้าง
มันก็มีบ้างแหละผู้ชายอ่ะ
ก็เดินทางพิษแหละไปแกก็ไปแบบมดเนื้อมดตัวเหลือเงินกลับมาถึงฉันอะ35 บาทอะจากเงิน 3-4 ล้านอะ2 เดือนกว่าที่ทิ้งฉันก็ลูกไปลูกก็เพิ่งได้ปี2 เดือนมันเจ็บนะคะมันเจ็บอยู่ข้างในแบบเรารักแกตลอดซื่อสัตย์มาตลอด
เมื่อก่อนบอกแต่หลังจากเหตุการณ์นั้นไม่บอก
ไม่บอกเลยโท
มันกติซะว่า ระยะเวลา8 ปีอะที่ไม่ได้บอกแล้วก็ช่วงที่ว่า6 ปีน่ะลำบากอยู่คนเดียวนะ ไปรับจ้างฟันมันตัดอ้อยดำนาถอนก้า
แกรู้
ถากรุ่นลูกแกก็เข้าใจแต่แกผิดพลาดไปเดี๋ยวทำไงได้ล่ะแต่แกพูดตลอดนะว่า ปุ๋ยฉันขอโทษที่ฉันทำผิดนะฉันสัญญาว่า สักวันหนึ่งถ้าฉันได้มรดกจากพ่อฉันเธออยากได้อะไรฉันจะให้เธอ
แกอยาก
ใจเย็นๆนะอะไรเงี้ยจ้ะใจเย็นๆนะ
แล้วถึงวันเนี้ย สามารถที่จะบอกรักเขาทุกวันได้หรือยัง
แผลเนาะคำว่าแผล บางครั้งพอจะบอกหลักแกปุ๊บมันก็คิดเห็นวันที่ลูกยังน้อยแล้วแกทิ้งเราไปอ่ะ มันเจ็บตรงนั้นไง I have to say sorry. Is sometimes this and something I do something wrong to you. You know? You never mad and angry. But when you give chance to me, you have to say, okay, darling, I love you. Don't worry anything. I want to tell you I love you forever.
I love you forever too. I love you forever too.
This I promise. I have to love you forever.
Thank you.
I love you forever. I never forget.
No.
Yeah, okay. We have to stay together till we die, right?
Better.
I want to give flower for you and say very sorry for everything.
โอ้ย
Don't leave me again.
เอ้ยน่ารักอ่ะคืนนี้จ้าคืนนี้จ้า วันนี้อิ่มผัดไทยวันนี้ดูด้อยไปเลย
ไม่ต้องกิน
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมแวะไปกินแวะไปที่โคราชแวะไปร้านเราขึ้นเบอร์ให้แล้วโทรหาพี่ไพแวะไปพูดคุยกันผู้หญิงคนนี้ข้างในสวยมากข้างในคือแบบคือ
นางฟ้า
นางฟ้า
ใช่ว่าใครที่ไปแวะหาพี่ไผ่นะหนูว่าคนคนนั้นน่ะได้พูดคุยกับพี่ไผ่นะคนนั้นจะได้พลังบวกจากพี่ไผ่กลับมา
แล้วเขาจะได้บุญด้วย
จริงแล้วตัวพี่ไผ่ได้บุญด้วย
สิ่งที่เขาเข้าไปไปอุดหนุนที่ร้านเงินส่วนหนึ่งก็เก็บมาไว้ลงทุนแต่อีกส่วนหนึ่ง
เอาไปทำบุญ
เราจะทำบุญทุกเดือน
สุดยอด สาธุสาธุ
หลังจากออกรายการแล้วพี่ไผ่กลายเป็นไอดอลของสาวๆที่อยากจะมีสามีฝรั่งทันทีค่ะวันๆรับแต่สายที่โทรมาถามวิธีมัดใจฝรั่งนี่แหละค่ะเสน่ห์เงาะป่าอย่างพี่ไผ่ แล้วก็มาถึงคนสุดท้ายค่ะ คนนี้เป็นพ่อค้าไม่ใช่แม่ค้าขายไก่ทอด ที่เห็นตอนมาขายของแต่งเป็นลิเกเนี่ยมีที่มานะคะ แต่ว่าก่อนอื่นไปฟังแม่แม่ใบหวยกันสักนิดหนึ่ง
เคยถูกติดกันกี่งวด
หนูน่ะเป็น10กว่างวดนะ
10ใช่ไหม
6 งวด
คนนี้6 งวดเหมือนพี่หายเป๊ะเลย
คนที่
แขกรับเชิญเรามาจากตลาดวัดประดู่คุณผู้ชมค่ะมาพร้อมไก่ทอด แต่เป็นร้านไก่ทอดลิเกพุทธมณฑลสาย1ตลาดวัดประดู่ค่ะ
วันนี้แนวไหนเนี่ยลูก
ผู้หญิงโบราณค่ะ
หนูแต่งตัวแบบนี้ขายไก่เหรอ
ใช่ค่ะ
ลูกหนักไหมหัว
ลองไหมคะ
ไม่เสื้อผ้าพวกนี้หนูหาเองหมดเลยเหรอลูกหรอ
ที่บ้านทำธุรกิจเกี่ยวกับชุดอยู่แล้วค่ะ
และเป็นลิเกจริงไหม
เป็นลิเกก็คือเริ่มต้นก็คือหนูอยากเล่นอยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่ว่าไม่ได้อยู่ตั้งแต่วงการแรกๆเพิ่งจะมาเป็นปลายๆอะค่ะ
แม่ขอสักท่อนได้ไหมลิเก
สักหนึ่งบทกลอนใช่ลูกหนึ่งบทกลอน
ช่างสดใสในวัยสาว ช่างสวยจริงเราน่ารัก
นี่
แต่งตัวอินเทนใครเห็นกระทัก เพราะความน่ารักสรวย ช่างเลิศล้ำงามจังเลยเกิดมายังไม่เคยโดนใคร
ชื่อแม่เลยนะ ขายไก่เถอะลูก
นี่แต่วันนี้นางก็มาเป็นแม่ค้า ขายอะไรบ้างลูก
จุ๊บขายอะไรบ้างลูก
ก็ตอนนี้ก็ขายไก่ทอดก็มีน่องมีปีกมีเนื้อล้วนมีตูดไก่ทอดมีน่องตูดสะโพก
มีตูดด้วยเหรอลูกเหรอ
มีค่ะ
สำคัญที่ตูดยกมา
แม่เจ้าเหรอ
น่ากินมากหมายถึงว่าร้านหนูจะขายแบบนี้ทุกวันใช่ไหมลูกขายที่ไหน
ขายที่ตลาดนัดวัดประดู่พุทธมณฑลสาย1ค่ะ
ขายชิ้นเท่าไหร่
ขายยังไงลูก
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือไม้ละ10 บาทค่ะจะเป็นตูดไก่เนื้อไก่ล้วน10 บาทน่องไก่20สะโพกมี10 บาท15 บาทน่องติดสะโพกชิ้นใหญ่เนี่ยจะ40อันนี้จะ20
ทำไมพี่หนุ่มเห็นมันเหมือนมีพริกอยู่ในนั้นด้วย
ค่ะเป็นสูตรพริกแกงค่ะ
อ๋อเป็นไก่ทอดแต่สูตรพริกแกง
เผ็ดเหมือนไก่สไปซี่นิดนึง
แล้วเวลาหนูขายหนูแต่งชุดแบบนี้ทุกวันไหม
เมื่อก่อนทุกวันค่ะแล้วตอนหลังไม่ไหว ร้อนค่ะ
นี่
นี่ โอ้โหแม่คุณ
จุ๊บ
มันก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอดนะหนูเนาะ
ใช่ค่ะ
จุดขาย
แต่งกับไม่แต่งอันไหนขายดีขายแตกต่างกันไหมลูกรายได้
ตอนแต่งดีกว่าค่ะเมื่อก่อนถ้าไม่แต่งเลยก็คือรายได้ก็อยู่ประมาณ 200-300 อะไรอยู่ประมาณนี้ค่ะ
แล้วพอแต่ง
ก็ 1,000 กว่ากับ 2,000 กว่า
แต่พี่รู้ป่าวว่าจุ๊บมีมูเหรอมู
แม่
นี่แม่เห็นอ่ะ
เขามียันในไข่เยอะเลยพี่ตั๊กจ๋า
เนี่ย
มี
ใช่ก็คือขอพรในไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
และขายดีเลยไหม
ขายดีอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นหนูยังไม่รู้จักไอ้ไข่เลยคืออะไร หนูไม่มีที่พึ่งเลยตั้งแต่มาขายไก่เพราะว่า น้องสาวว่าจะขายหน้าร้านอย่างเงี้ยแล้วแฟนน้องสาวก็จะทอดแต่หนูคนเดียวต้องมาหันมาทอดไก่ต้องหันมาขายอะไรอย่างเงี้ยหันมาทีไก่ไหม้แล้ว อย่างเงี้ยกดดันนะคะเพราะว่าไก่แต่ละตัวเนี่ยใช้ไฟไม่เหมือนกันใช่ค่ะเทคนิค
แล้วบอกว่าตอนก่อนขายเนี่ยต้องทุบโต๊ะหายไข่ทุกวัน
ทุกวันค่ะเพราะว่าเรียก
ทำยังไง
ก็จะเรียกสมมติว่าหนูไหว้เสร็จแล้วใช่ไหมคะหนูก็จะเรียก มา ขายเร็วมา ช่วย ก็จะเรียกขวัญใช่ค่ะเราก็จะมีกำลังใจเพราะว่าเราไม่มีใครคุยแบบเหมือนเราก็ไม่มีเราก็โสดใช่ไหมคะเราก็ไม่มีแฟน เราก็ไม่มีใครอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ว่าให้เลือกนะเลือกไปงานเหมือนเดิมกับขายไก่เอาไง
ถ้าจริงๆหนูเลือกขายไก่
ทำไม
เพราะว่าตอบโจทย์หนูได้ทุกวันใช่ค่ะ
ยังไง
มันมีเงินเข้ามา
ก็มีเงินเข้ามาทุกวันอย่างดนตรีปีพาทย์อย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งมีแค่2 วัน3 วันหนูนอน อย่างเงี้ยมันตอบโจทย์หนูไม่ได้
อันนี้ทำทั้งสองอย่างไปเลยในเวลาเดียวกันก็ได้นะลูกเพราะว่าหนูมีของอยู่แล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้หนูก็พยายามจัดเวลาอยู่
คุณชอบไงไม่เป็นไรคุณแม่กินเย็นได้คุณแม่ชอบ
มันเป็นเนื้อไก่เลย
เป็นเนื้อไก่
เนื้อนะไม่ใช่ตูดไก่
ไม่ใช่ค่ะ
ไก่เขารสชาติดีนะคะ
จริงป่ะ
ขนาดเย็นนะมีลูกจุ๊บฝากร้านเลยลูกว่าถ้าหากว่าอยากจะชวนคุณผู้ชมไปชิมไปกินได้ที่ไหน
ก็สามารถมาที่ตลาดนัดวัดประดู่พุทธมณฑลสาย 1นะคะ ถามที่ร้านได้เลยแถวนั้นนะคะว่าไก่ทอดอร่อยจังหวะหรือว่าไก่ทอดลิเกนะคะ อยู่ตรงไหนขาย บ่ายโมงครึ่ง นะคะถึง 1 ทุ่มค่ะ
ทุ่มนะลูกเนาะทุกวันไปได้นะคุณจ้างอย่างอื่นด้วย
งานจ้างอย่างอื่นก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ
วันนี้ขอบคุณน้องจุ๊บค่ะไก่ทอดลิเกค่ะ
ดังค่ะดังดังคับตลาดไปเลยหลังจากออกรายการแล้วเนี่ยแฟนๆเรียกร้องให้จุ๊บแต่งเหมือนในรายการแต่จุ๊บต้องขอบายเพราะว่ามันร้อนมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงดูน้องจุ๊บในลุคอื่นๆก็แซ่บไม่แพ้กันเป็นไงคะบอกแล้วว่าแต่งธรรมดาเนี่ยโลกไม่จำดูแล้วจะเลียนแบบบ้างก็ไม่ว่ากันนะคะขอให้แต่งแล้วขายดิบขายดีมีแต่ความเฮงเฮงเฮงกันทุกคนค่ะพักสักครู่เดี๋ยวมาคุยกันต่อนะ
มากิน
ก่อนอื่นขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราก่อนนะคะน้องเอิร์ธค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้วลีฮิตที่สุดคืออะไร
ติดยังวะ
เอิร์ธระแวงไหมอะ
ระแวงไปหมดเลยครับเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยไงทั้งคุณพ่ออยู่กับทั้งคุณแม่ มีบ้านคุณน้องซึ่งมีหลานตัวเล็กอีกมันเลยยิ่งระแวงอ่ะมันก็เลยยิ่งทำให้แบบวลีฮิตเนี่ยแบบติดยังวะระวังฉีดอยู่นั่นแหละล้างมืออยู่นั่นแหละ
ต้องรอบคอบมากกว่าเดิม
ใช่
ตื่นมารีบกลืนน้ำลายรู้สึกเจ็บคอไหมอะไร
นอกจากกลืนน้ำลายแล้วกั้นหายใจด้วยเฮ้ยปอดเรายังดีอยู่ไหมและเดี๋ยวผมจะมีอีกหนึ่งวิธีพิสูจน์เพราะว่าวันนี้มีกาแฟหอมๆมา วิธีการพิสูจน์อย่างหนึ่งเลยคือถ้าคุณชงกาแฟดีๆแบบนี้แล้วได้กลิ่นเฮ้ยสบายใจ ถูกไหม
พี่สุเชื่อว่าช่วงนี้ทุกคน ต้องหันมาดูแลและใส่ใจตัวเอง
ถูกต้อง
อย่างเอิร์ธเอง มีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ก็คือจริงๆหลักดูแลโดยรวมอยู่แล้วแต่ผมว่าความเครียดเป็นส่วนหนึ่งต้องสังเกตตัวเองด้วยนะอะไรที่มันเป็นการลดความเครียดแต่ว่าเป็นการเติมน้ำตาลให้กับร่างกายก็ต้องระวังวันนี้ผมขออนุญาตแนะนำครับเป็นเครื่องดื่มทางเลือกซึ่งเครื่องดื่มทางเลือกนี้นะทำให้ไม่ได้เติมน้ำตาลให้กับร่างกายเพราะว่าเป็นเครื่องดื่มทางเลือกสำหรับคนที่ใส่ใจตัวเองเป็นกาแฟผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือตราลิฟเน็ตแล้ววันนี้บอกเลยในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนบริษัทโนวาออร์แกนิกถ้าไม่คุ้นจริงๆนึกถึงแบรนด์โดนัท คุ้นแน่นอนอยู่คู่กับคนไทยและไม่ได้แบบว่าเราขายแค่ออนไลน์เท่านั้นนะโดนัทนะอยู่ตามร้านเยอะมากทั่วประเทศใช่ไหมอันนี้แหละในนามของโนวาออร์แกนิกแต่ว่ายังไงก็ตามก็ควรจะต้องใส่ใจดูแลไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารที่หลากหลายต้องรู้จักการออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอด้วยใช่ไหมครับผมนะครับแล้วก็วันนี้อย่างที่บอกครับว่ากาแฟของเราเป็นกาแฟทางเลือกเป็นกาแฟโรบัสต้าซึ่งพูดถึงใครที่เป็นคอกาแฟนะโรบัสต้าต้องคุ้นชินอยู่แล้วเพราะว่าเป็นกาแฟเข้มข้นกลมกล่อมกลิ่นหอมละมุนและคำว่าหอมคือหอมจริงๆเลยนะอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นความสบายใจถึงแม้ว่าใส่หน้ากากแบบนี้ แต่ถ้าลองชงกาแฟลิปสติกนะนี่เข้ามาเป็นซองด้วย
โอ้ยได้กลิ่นมาถึงนี้
ยัง
ไม่ให้รู้ไงว่าจมูกเราคือเราจะไม่เป็นอะไรนะ
นี่แล้วเดี๋ยวลองดูนะขนาดนี้นะกลิ่นยังไป
ได้แล้วคุณแม่
ได้ไหม
อุ้ยหอมจริง
อุ้ยหอมจริง
เดี๋ยวนะต้องบอกว่าหอมทะลุแมสเลยอะ
ถูก
เฮ้ยพี่เอิร์ธหอมจริง
ใช่ไหม
อันนี้ไม่แสดงแล้วคุณผู้ชมค่ะเมื่อกี้แสดง
หอมจริงเลย
นี่
ครับผม
กั้นด้วยนะยังหอมมาเลยนะ
ใช่แล้วใส่หน้ากากก็ยังหอมด้วยและไม่ใช่แค่หอมกาแฟดีอย่างเดียวนะยังมีถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือและตรงนี้อยากฝากเตือนครับใครที่ชอบกินกาแฟใส่นมข้นหวานใส่น้ำตาลเยอะๆให้ระวังน้ำตาลสะสมในร่างกายในอนาคตน้ำตาลเยอะทำให้การผลิตเรื่องของอินซูลินมีปัญหาและถ้าไม่มีอินซูลินหรืออินซูลินผลิตไม่ดีมันจะเป็นเบาหวาน อันนี้เราใช้ซูคราโรสครับเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงกลิ่นหอมแบบนี้หลายคนบอกว่าเอ้ยพอมันเป็นร้อนมันหอม และถ้าบ้านเราร้อนๆคุณแม่ผมเป็นคนไม่กินกาแฟร้อน ยังไงก็ตามขอกาแฟเย็นกาแฟเย็นแนะนำแบบนี้ครับก็ใช้2ซองชงออกมามันก็จะเข้มข้นและมันก็จะเป็นกาแฟเย็นแบบนี้
ชงร้อนก่อนแล้วไปเทใส่น้ำแข็ง
ได้ครับผมนะครับมันก็เลยทำให้ถูกต้องสดชื่นและที่สำคัญคือมันไม่เป็นการเติมน้ำตาลไง มากกว่านั้นนะคอเลสเตอรอลศูนย์พลังงาน45แคลต่อซอง1แก้วนี่90 90นะเดินขึ้นลงบันไดบ้านใคร3ชั้นนะเดิน3รอบหมดแล้ว
ใช่
ถูกต้องใช่ไหมครับผมนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จะกินอะไรก็ตามก็ต้องเลือกไม่ใช่แค่เลือกวัตถุดิบดีนะและเลือกที่ผมมาแนะนำแล้วก็ต้องเลือกโรงงานผลิตที่เขาได้มาตรฐานด้วยอันนี้สบายใจห่วงเพราะว่าผลิตที่โรงงานผลิตที่มี GMP และก็ ISO 9001 2015 และวันนี้อย่างที่บอกครับมาในนามของ Nova Organic หลายๆคนแบบเครียดแล้วก็เฮ้ยจะจ่ายจะหยิบสตางค์อะไรทั้งทีมันต้องคิดเยอะวันนี้เป็นโปรที่แบบไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน ฟังดีๆเลยนะกาแฟผสมถั่งเช่าลิฟเน็ตนะครับผมนะครับ1ชุด10กล่อง100ซองราคา990 บาทเท่านั้นยังไม่พอไม่เคยมีโปรนี้วันนี้ผมบอกแล้วว่าถ้าผมมาเจอพี่ๆทั้ง4คนขอพิเศษจริงๆ1ชุดเท่านั้นแถมกาต้มน้ำสเตนเลสไร้สาย 1.8 ลิตรให้1เครื่องฟังไม่ผิด ไม่ใช่2ชุดนะสั่ง1ชุดให้เลย1เครื่องเท่านั้นยังไม่พอยังได้ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B ด้วยอีก1กล่อง รวมทั้งหมดเนี้ยได้ไปเลยกาแฟ10กล่องกาต้มน้ำถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B 990 บาท ไม่เคยมีที่ไหนครับผมแต่ว่าด้วยความที่โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็เลยอยากจะให้กระจายทั่วทุกบ้านความสุขจะได้ทั่วถึงก็เลยขออนุญาตจำกัดสิทธิ์การซื้อไม่เกินท่านละ2ชุด 020265888 หรือว่า Line @lp88 นั่นเองเพราะฉะนั้นราคาทั้งหมดเนี่ยเรียกว่ายิ่งกว่าทุนและเราก็บอกว่าช่วงนี้เราอยากจะให้กำลังใจกับคนไทยในนามของ Nova Organic ที่อยู่ดูแลคนไทยมากว่า 9 ปีก็เลยขออนุญาตมอบโปรแบบนี้ดูแลกันไปซึ่งได้ทั้งหมดเนี่ยนะ10 กล่อง100ซองเนี่ยกินได้ถ้ากินคนเดียวนะก็ประมาณ3เดือนกินร้อนแต่ถ้าสมมติกินเย็นก็เหลือเดือนครึ่งเพราะฉะนั้นไม่แปลกถ้าเราจะสะสมไว้แบ่งเพื่อนข้างบ้านช่วงนี้เป็นช่วงของการดูแลตัวเอง
ญาติเยอะญาติเยอะ
ใช่เพิ่มเติมมากกว่านั้นตอนนี้เรามีเป็นชุดทดลองด้วย3กล่อง30ซองเนี่ยนะครับก็ทานได้ประมาณ1เดือนก็คือ300 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ากาแฟของเราเป็นกาแฟหอมกาแฟดีการันตีด้วยการที่ตอนนี้คือมันไม่ได้ขายเจอกับเราเท่านั้นมันไปที่บูธก็เจอไปที่วัตสันก็มี CJ Supermarket หรือว่าใน Big C จะเป็นร้านขายยาเพรียวแล้วก็เทสโก้โรตัสแต่จะบอกนะ ไม่ต้องออกไปหรอกช่วงนี้ใครจะอยากออกข้างนอก เราไปส่งให้ดีกว่า
เดียวเนาะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสั่งเลย 0265888 หรือว่า Line @lp88 กาแฟลิฟเนสของเรารับประกันความพึงพอใจครับ ไม่อร่อย ไม่หอม หรือว่ามีกลิ่นสมุนไพรโทรคืนกลับมาเลย เราคืนเงินให้เตรียมจำนวน คืนเงินแบบไม่เอากาแฟคืนด้วยนะ
น้องเอิร์ธย้ำโปรอีกสัก10 ทีได้ไหมคะ
ทีเดียวพอเดี๋ยวละกันหมดเวลา
โปรพิเศษพิเศษแบบนี้นะครับผมมาทั้งทีนะครับ กาแฟผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือ 1 ชุด 10 กล่องทั้งหมด 100 ซอง ราคาเพียง 990 และไม่ได้แค่กาแฟอย่างเดียว เรามีกาต้มน้ำเซเลตไร้สาย 1.8 ลิตรให้ 1 เครื่อง และก็ถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน B ให้ด้วยอีก 1 กล่อง จำกัดสิทธิการซื้อไม่เกินท่านละ 2 ชุด 02 026 5888 หรือว่า Line @lp88 ย้ำ 1 สายสั่งได้ไม่เกิน 2 ชุด เพราะว่าของแถมของเราจำนวนจำกัดจริง ๆ นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นแบบชุดทดลองเนี่ยนะครับ 3 กล่อง 30 ซอง ทานได้ 1 เดือน 300 บาท และก็ณตอนนี้เรามีอยู่แล้วนะครับ บูธวัตสัน CJ Supermarket ใน Big C จะเป็นร้านขายยาเพรียว แล้วก็เทสโก้โลตัสแต่ที่ไปซื้ออันนั้นอาจจะขายเป็น 1 กล่อง 2 กล่องแล้วแต่ราคาไม่ดีเท่านี้แน่นอนนะครับผมกาแฟอะไรที่ ไม่มีคอเลสเตอรอลพลังงาน 45 แคลต่อซองนะครับผมและก็ที่สำคัญถูกแสนถูกขนาดนี้โนว่าคุ้มค่าทุกการช็อปนะครับ โทรเลยนะตอนนี้ 020265888 หรือว่า Line @lp88 ครับ
ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีวันนี้ขอบคุณน้องเอิร์ธค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คำคมเรายังมี เจ๊จัดไป
คำคมคำคม
ถึงจะมีโควิดแต่คำคมเราไม่หนีโควิดแน่นอน
ครับผม
คำคมของเรานะบอกว่าเป็นโควิดเดี๋ยวก็หาย แต่เป็นหนี้ฉันแล้วไม่ใช้
ตายแน่ ตายแน่ วันนี้เวลาหมดลงแล้วคุณผู้ชมจ๋าลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใคร ถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ